รู้เท่าทันภัยใกล้ตัวกับมิตรแท้ประกันภัย ช่วงนี้ในหลายพื้นที่ยังมีฝนตกหนัก ถนนหนทางหลายสายระบายน้ำไม่ทัน เกิดน้ำท่วมสูง หากจำเป็นต้องขับรถลุยน้ำท่วมควรทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ดับ และลดความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง ก่อนอื่นให้ประเมินความลึกของระดับน้ำที่ท่วม ระดับที่ปลอดภัยคือไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ดูได้จากระดับความสูงของน้ำกับฟุตบาท ถ้าน้ำท่วมเลยฟุตบาทหรือท่วมถึงขอบประตูรถ ไม่แนะนำให้ลุย เพราะน้ำอาจเข้าห้องโดยสาร ทำให้ระบบไฟช็อตและเครื่องอาจดับได้ แต่ถ้าจำเป็นต้องขับรถลุยน้ำควรใช้ความเร็วต่ำที่สุดและสม่ำเสมอ เลี้ยงรอบให้นิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน รอบต่อนาทีการปิดแอร์จะช่วยลดระดับน้ำที่กระจายเข้าห้องเครื่องได้ถึงครึ่งเลยทีเดียว เพราะพัดลมแอร์จะพัดน้ำเข้าไปในเครื่อง ทำให้เครื่องยนต์มีโอกาสน็อกได้ นอกจากนี้ การขับรถลุยน้ำประสิทธิภาพของผ้าเบรกจะลดลง ทำให้เบรกไม่ค่อยอยู่ ควรรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่า เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น และเมื่อพ้นจากจุดน้ำท่วม ให้ย้ำเบรก เพื่อไล่น้ำออกจากระบบเบรกด้วยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถขับรถขณะฝนตกหรือมีน้ำท่วม โดยไม่เสี่ยงเครื่องดับกลางทาง และลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม ถ้าพบอาการผิดปกติของเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า ระบบเบรก หรือน้ำท่วมเข้ารถ ควรนำรถไปตรวจเช็คโดยช่างผู้ชำนาญการ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ด้วยความห่วงใย มิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้ จริงใจ เปิดเผย